เฮียเคโค
ยังไม่ทำอะไรเลย
คอนคอน เดี๋ยวยิงหัวตัวตัวมิดแต่แล้วเราเราเราเข้าช็อตเลย
เยสภาพในหัว มาดูกัน
หัวกับความเป็นจริง
ฝันดีป่ะ
ใช่ว่ามัน
อ่า ตัวเก่งป่ะวะรู้อะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮียระเบิดสี่ลูกมึงปาหวยอะไรกันนักหนา
นั่น
หลังกล้อง
เหนื่อย
โอ้ในเมนสองตัวบอกว่าใช่ไหม
sorry
กูโม้ปะเนี่ย
คอน ดูให้หน่อยได้ไหม
เอะ
อืม พาเลตตัวดูให้ดูให้ดูให้ ตาย
เอ้ยไป
อยู่เมนอยู่เมนมีตัว
โอ้ห่วยติดได้ไงวะ
โอ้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 แซนด์วิชแซนด์วิช
อู้เกือบโดน
สวยครับ
แน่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 
นี่อันดับสามอันดับสาม
เออเออ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เวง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 
ไม่ under ก็อ้อมยาวเลยอะ
ฮ่าฮ่า
เว้ยนี่
นี่
รออีแก
ไอปิกไอปิกเอา
ฮะ
นี่
เว้ย
และปิ๊กอ่านขาดไอ้เหี้ย
ฉันไม่สนหรอกว่าแกจะเจ็บมาจากไหนอ่ะ อุ้ยเอาเว้ย
ดีดีเกิลอันดับห้า
เอา อันดับห้าเลยเหรอ
ของโลกไงของโลก
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โลก
โอ้ มันบอดมากกว่าเลย
มองไม่เห็นทีม ออปเปอร์ดาว ทีมทีมไม่ช่วยเลย
อ่ะ
I'm fine.
ขีดกั้นนะ
เอาปึ๊บปึ๊บ พี่ดูไหนนะ
กลับมาประจำการดู
ประตู ประตู ประตู
ของแล้ว
มึงจะพูดทำไมอ่ะ
มันมี
อุ้ยเชื่อเหลืออีกตัวนี่หว่าอุ้ย
นั่นไง
ไหนอ่ะมันเพิ่งเอินออกมาเฮียตอนแรกมันไม่มี
ที่ไหนอะ วางวางไหนวางไหนวางไหน
มันม
วางช็อตีวางวางให้อพาร์ตยิงได้
วางไหนวางไหน
เฮ้ยพี่
ไม่ทัน
กูพูดได้ไหมและดีดีดีนายตัวเองไง
ทำดีพี่
เย้เย่
บีทายตัวเอง
อ้าว
ล้ำ
มันจะได้ไม่ได้เงินไงเมื่อกี้โลไม่อยากสู้
มึงฉลาดนี่ มึงฉลาดนี่
กูว่าลูก
มีช็อตมีช็อต
โอ้บอด
สโมก
กูสโมกเติมชอนก่อน
สโมกเฮเว่น
สโมกฮาลาน
สโมกเฮเว่นไงพี่
สโมกฮาลาน
ไม่ได้แบบ
วางให้วางให้ตามมาตามมาตามมา
การพวก พวก
ตามอยู่ตามอยู่
ตามมาครับตามมาครับเด็กๆเบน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 
ตามไปดูครับตามไปดู อ้าวพี่ พี่กูกระตุกพี่โอ้โหพ่อมึงเนาะ
เอา
แวนท้ายแวนท้ายแวนท้ายไม่เป็นไร
มึงก็กระตุกเก่งเนาะ
ขวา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 ไม่ใช่
รุ่นนี้ระดับลูกราชาปีศาจมันเอาได้อยู่แล้ว
ซ้าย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 บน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 เก็บไว้เก็บไว้
เอ้ย
หนึ่งสอง อ้าวเหี้ยไปไหนอะ
หายไงแล้วหายไง
มันมันอยู่ใต้ตีนมึงเหรอวิน
เฮ้ยเบน
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โลมาโลมาโล
เย็ด
อุ้ย
นี่
คุยแล้วไอ้คม
เฮีย
ผมมากน้องชายพี่
โอ้โห
เฮ้ยยัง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 
ไม่คือแบบ กดเดินเลย
ไอ้เหี้ยหันไปยิงหัวเลยมันโลแล้วนะตัวหนึ่งโลที่พื้นอ่ะ
อุ้ย
ฟรีเทค
ปีกใครคม
เบาได้เบาเย็นได้เย็นเล่นได้เล่นรอได้รอ
ไอ้ปีกใครคม
อุ้ย
เฮียเล่นไปก็ได้ไป
อย่าเปรี้ยวปัดอย่าเปรี้ยวปัด
ไปละเจอกัน เช็ค
อาลัสอาลัส
อันไม่ชื่อ
อ๋อล็อกบอกโอ้ค้างกูค้างตายยังตายยังโอ้
เอเมน
เหยียบแม่พาเลท
กูยังรอดอ๋อค้าง
อ๋อ ไอ้เหี้ยมัน
โอ้กูค้างอีกแล้ว
เอเมนเอเมน
มันยิงมึงนะเว้ยแต่แต่แม่ง
โอ้
<laughs> ไม่โดนกูไอ้เหี้ย
มันติดไอ้นี่ไงโมเกน
เฮชา
เดี๋ยวกูได้คาบ
ตัวจะตายตัวดึงแต่แบบเยอะมากไม่เอาละเจอกัน
ทอมินทอมินไม่อยู่ละไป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 
มีมีทำไม่ตายทำไม่ตาย
ไปไปไป
รู้ละกลับละกลับละบ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำมีตัวเหรอ
ตัว
รู้แล้วละ
เอ๊ะได้ยิน
กูโดนแฟด
โอ้โห
กันปะ
กูโดนแฟด
แฟดไอ้เหี้ย จะขึ้นไต่ไปเอาเกา
เฮช
ไม่อยู่กันอีกเหรอ
อุ้ยเฮียทำได้ดียิงโลไปเยอะก็
โอ้โห
อะไรวะ
ทำดีอยู่แล้วทำดีอยู่แล้ว
ทำได้ดี เออดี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 กดกด
ไอ้ไอ้นั่นโคตรโลเลยอะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัวสกายอีกตัว
เกานั้นโคตรโลเลย
ข้างบนข้างล่างกันนะ
เปิดออโลเวอร์
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เปลี่ยนตัวนะไอ้เชี่ย
หลัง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 
ไอ้เชี่ยไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า ไม่เอ้ยเดินเป็นเพื่อนกูเลย เอออ่ะ
อยู่ข้างล่าง
โอ้โห
โอเค
ขอให้จัดให้
มาด้วยเฮีย
โอ้เรียบร้อย
jungle jungle ตัว
มา
เยอะ
เกือบทันเว้ย ตายโอเคอยู่บนทิเกตไอ้ดีฟอลต์
ขอตาย ขวาขวา กูโดนแฟด
เฮ้ยอีกแล้วขอโทษพี่ไอ้ เหี้ยวันนี้กูเป็นไรวะ
jungle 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 jungle
ว้าวว้าว
ไปบิ๊กบิ๊ก I have อะไร up
เฮ้ยเชี่ยหลัง
หลังตายหลังตาย
โอ้โหบิ๊ก
ไงกูชาร์จปะล่ะ
อะไรอะไรวะ
กันครับอะทุกคนอ่ะ
This is
อะไรวะบิ๊ก
พี่ผมขอโทษนะพี่
my reflex
พี่บิ๊กเหรอ
อืมน้องเอ็งดูไว้ไอ้เหี้ยพี่อะของจริง
ล่างยังไม่ขึ้น พาเลทพาเลท
พาเลนหนึ่งพาเลนหนึ่งพาเลนหนึ่ง
โอ้โหย
พาเลตเดียดพาเลตเดียด
โอ้ยแฟด โดนแฟดโดนแฟดโดนแฟดไม่เห็นไม่เห็น
โอ้
เอ็มเอ็นเอ็มเอ็น
อย่าย่อดิ
fuck what
ไอพวกเขาอ่อน
what you gonna do now วู้ฮู้
ด้วย
มัน
นี่
เอาดีคอยเหรอ เดี๋ยวโปรแอคทีเวตอีก อีเหี้ย
นาบุ
เอ้ยเอ้ย
กูคิดว่าที่เดียว
คอยด้วยอันนั้นนั่น
อันแน่เปลี่ยนปืนแล้วก็ไม่เปลี่ยนมั้ง
แล้วกู แบบผีโผงโผงผาง ไม่ใช่นะ โห อีกตัวเหรอ
ลองอพาร์อะไรนะจะดูจะดูแล้ว
มีกีฬาเหรอ
เฮ้ย ใครเป็นเอเลี่ยนวะไอ้เหี้ย
กีฬา
สวัสดีครับ นี่เข้ามา
เนี่ยเสียงเอเลี่ยนมัน
เรียนเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอเอเลียน
เอเลี่ยน
เราลองพูดเราไม่ได้พูดภาษาไทยเราพูดพูดอะไรก็ได้
แล้ว
เหี้ยมึงปลอมตัวมาเหรอ
ฮะ
เหี้ยออกไปจากเอ้ย เหี้ย
ทำไม
ออกไปออกไปจากเพื่อนกู
เฮีย
เหี้ยเอเลี่ยน
กูกำลังคุกกิ้ง
มึงออกไปเหี้ยเอเลี่ยนออกไปจากเพื่อนกู
ไม่ว่าเอางี้ เอางี้เอา
อืม
โอ้ยเออนี่ไงเจอละโก
มีมีสอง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 
เจอโกสปินเลย
แล้วเพื่อนกูสอนเชิง
มีสามมีมิดหมดเลยมิดหมดเลยมิดหมดเลย
ไปกระทืบมันเด็กๆเอาหน่อยเอาหน่อย
กูหาแม่งแม่งไม่ออกไหมกูยิงอ่ะ
ย่อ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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนละ
อยู่แวนป่าวะ
เฮ้ยสองตัวสองตัว
ท็อป
เอาบอมอยู่ที่กูไอ้เอ้ย
ยังมีอยู่นะปิ๊กยังมีอยู่นะ โอ้โหปิ๊กโหดเกิน
โอ้โห
เฮ้ยเสียงนี่เสียงนี่ เสียงทีที
เสียงทีที
ว้า the fuck
มันมันทีท่ามันจะอ่าอะไรแคมป์พาเลน
เออ
อะไรอยู่พาเลนอ่ะ อุ้ยอันเดอร์เหรอไม่จริงดิ
น้อง
ไม่ใช่ว่ามันเข้าคอนมาใช่ไหม
อันเดอร์เปล่า
ไอ้เหี้ยปิ๊กเลือกที่หลบก่อน
ไม่มีทางอ่ะ
เอาใครจะสู้กูหันหลังน้อง เฮีย
ปื้มวะปื้มไปหรือเปล่า
กูไปเองไงไปเช็คไง
กูไม่สู้หรอกนะ
ไม่มีทางอ่ะ
เมื่อกี้ใครบอกว่ามันดักไอ้นั่นน่ะดักพาเลทกูก็ไปดูไง
เฮียใครๆก็รักชีวิตน้อง
แต่มันเดินมาเอง
จะยิงก็กลัวโดนมึงไอ้เหี้ย
แวด
ฟังตายตัวหนึ่ง โอเค
รู้ไหมตัวท้ายอยู่ไหน
ออก
เฮีย